ช่วงนี้มีงานเกษตรแฟร์นะคะ ที่มอเกษตรบางเขนเลยจะมาแนะนำว่าถ้ากลับทาง bts ที่ผ่านทางพหลโยธินคนจะเยอะมาก แต่ตอนนี้ เรามากับทาง เส้น วิภาวดีรังสิตซึ่ง ออกมายืนรอรถเมล์แล้วก็มีรถประจำทางที่จะผ่านไปทาง 5 แยกลาดพร้าวพหลโยธินซึ่งสามารถ มารอรถเมล์ได้ตรงนี้แล้วก็รถตู้ที่จะไป ลาดพร้าวหรือจะไป bts จตุจักรได้นะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะเท่า ประตูทางฝั่งพหลโยธิน อันนี้ก็เลยมาแนะนำเล็กๆ น้อยๆสำหรับใครที่จะไปเที่ยว มอเกษตร บางเขนนะคะ ว่า กับทางวิภาวดีรังสิตน่าจะสะดวกกว่าเพราะคนไม่เยอะ